สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูธันสิตาจันทรกรเลิศยศนะคะ ในวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่7นะคะ สำหรับจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ข้อที่1อธิบายวิธีการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่7นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่2วิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุและวิธีการป้องกัน ข้อที่3ตระหนักและเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่7นะคะ คุณครูมีเหตุการณ์จะเล่าให้นักเรียนฟังหนึ่งเหตุการณ์นะคะ หนูนิดกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านของตนเอง บังเอิญลูกบอลที่หนูนิดเล่นอยู่ กลิ้งออกไปหน้าบ้าน หนูนิดจึงวิ่งออกไปเก็บโดยไม่ได้ดูว่ามีรถยนต์วิ่งมา โชคดีที่รถยนต์วิ่งมาช้าและเบรกทัน หนูนิดเกือบถูกรถชน นะคะ จากสถานการณ์เมื่อสักครู่เกิดเหตุการณ์อะไรคะลูก เหตุการณ์อะไรคะ หนูนิดเกือบถูกรถชนใช่ไหมคะลูก นักเรียนคิดว่าอุบัติเหตุเกิด อุบัติเหตุจากสถานการณ์เมื่อสักครู่เนี้ยเกิดจากสาเหตุใดคะลูก เกิดจากที่หนูนิดเป็นไงคะ ไม่ทันระวังใช่ไหมคะ เมื่อของเล่นเมื่อลูกบอลกลิ้งออกไปนอกบ้านนะคะก็วิ่งออกไปเก็บโดยไม่ได้ทันสังเกตไม่ได้ดูรถก่อนใช่ไหมคะ นั่นเองนะคะ จึงอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อออกไปนอกบ้านนะคะ หนูต้องทำไมคะ ถ้าเป็นถนนหนูต้องดูรถหรือไม่งั้นก็เป็นไงคะ เรียกผู้ใหญ่นะคะ ผู้ปกครองนะคะ ให้ออกมาช่วยเก็บช่วยดูนะคะ นักเรียนเคยได้รับอุบัติเหตุบ้างหรือไม่ หนูเคยได้รับอุบัติเหตุไหมลูก อุบัติเหตุคืออะไรคะ อุบัติเหตุคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดใช่ไหมคะ ถ้าเราประมาทเราก็จะเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเราขาดความระมัดระวังก็อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ อุบัติเหตุก็คือ ที่คุณครูบอกเมื่อสักครู่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ อาจเกิดผลกระทบต่อบุคคล สิ่งของหรือสถานที่นะคะ อันนี้เรายังไม่แบ่งกลุ่มนะคะลูกนะ เพราะว่าเรายังเรียนออนไลน์ เรายังไม่ได้เรียนที่บ้านนะคะ อันนี้คืออุบัติเหตุอะไรคะ ลื่นล้ม เพราะว่ามีอะไรอยู่ลูก มีน้ำใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ที่บ้านเวลาหนูเดินนะคะ หนูก็ต้องสังเกตด้วยว่าน้ำมันพื้นมีน้ำพื้นเปียกไหมนะคะ อาจจะทำให้เราลื่นล้มได้ใช่ไหมคะ อันนี้อะไรคะ ตกบันไดใช่ไหมคะลูก ตกบันไดอาจจะเป็นไงคะ จากที่เราเดินไม่ได้ระมัดระวังนะคะ อาจจะทำให้เราตกบันไดได้นะคะ อันนี้ที่สำคัญเลย มือเปียกจับปลั๊กไฟได้ไหมคะลูก มือเปียกตัวเปียกห้ามไปโดนปลั๊กไฟนะคะ เพราะว่าน้ำมันเป็นสื่อนำไฟฟ้านะลูกนะ อาจจะทำให้ไฟดูดไฟช็อตนะคะ ห้ามโดยเด็ดขาดนะคะ อันนี้ไฟไหม้ ไฟไหม้อาจจะเกิดจากอะไรคะ ไฟลัดวงจร หรือสายไฟชำรุดนะคะ เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดนะคะ ถ้าเราเจอเราต้องรีบแจ้งผู้ปกครองนะคะ ถ้าเราเจอสายไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันชำรุดเราต้องรีบแจ้งผู้ปกครองทันทีนะคะ คราวนี้เรามาดูความประมาทคืออะไร ก็คือการกระทำที่ขาดความระมัดระวัง ขาดความรอบคอบ ซึ่งความประมาทอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้นั่นเองนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ 7 ก็คือการป้องกันอุบัติเหตุด้วยการไม่ประมาทนะคะนักเรียน ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดเราต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะคะ ไม่ประมาทนะคะ การป้องกันการเกิดอุบัติเหตุใกล้ตัวทำได้อย่างไรบ้างคะ ข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอยนะคะ เดินบนทางเท้าอย่างระมัดระวังไม่เล่นกับเพื่อนขณะเดินนะคะ เพราะว่าเราเดินอยู่ริมถนนเราต้องเดินทางเท้านะคะ เดินให้ชิดด้านในนะคะลูกนะ แล้วก็ไม่เล่นกันนะคะ ขึ้นลงรถประจำทางเมื่อรถจอดสนิทแล้วนะคะ ใครที่มารถรับส่งก็ต้องให้รถจอดสนิทแล้วหนูค่อยลงนะ ไม่ใช้มือที่เปียกเปิดหรือปิดสวิตช์ไฟฟ้านะคะ เพราะว่าจะทำให้โดนไฟดูดนั่นเองนะคะ ดูแลเรื่องการเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าและแก๊สหุงต้มนะคะ ทำไมนักเรียนจึงต้องปฏิบัติตนให้อยู่ในความไม่ประมาททำไมคะลูก เพราะว่าจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะมีความเสียหายนะคะทำให้เราบาดเจ็บแล้วก็เสียทรัพย์สินนะคะ ดังนั้นการดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัยจะต้องป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนบอก อุบัติเหตุของตนเองที่เคยเกิดขึ้นนะคะ แล้วหนูจะป้องกันอย่างไรนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ กิจกรรมให้นักเรียนทำอะไรคะ บอกอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นกับตนเอง แล้วก็บอกวิธีป้องกันว่าหนูจะทำอย่างไรดีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ